ครับ เราก็ได้ ชมไปแล้วเกี่ยวกับ พระนารายณ์ อวตารไปแล้วสองปางนะครับ คือ นารายณ์ อวตารเป็นพระรามนะครับ ในปางแรกของเขาพนมรุ้งนะครับ แล้วก็ปางที่สองนี้ก็คือ พระนารายณ์อวตารเป็น พระเตี้ยนะครับ อันนี้ก็บนเขาพนมรุ้งเนี่ยครับเป็นปราสาทเขาพนมรุ้งเนี่ยก็จะมีนารายณ์อวตารอีกปางหนึ่งนะครับ คืออวตารมาเป็นพระกฤษณะนะครับ หรือในปางที่เรียกว่ากฤษณาวตารนะครับ ซึ่ง ปางนี้ก็เป็นที่ นิยมเล่าเรื่อง กันมากเหมือนกับ ที่พระนารายณ์อวตารเป็นพระรามนะครับ สำหรับเรื่อง พระนารายณ์อวตารเป็นพระกฤษณะเนี่ยจะต้องเท้าความนิดหนึ่งนะครับ เพื่อความเข้าใจของท่านผู้ชมนะครับ คือมีเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ชื่อเมืองมัทุรานะครับ ซึ่งมีกษัตริย์องค์หนึ่ง ชื่อกษัตริย์ อุคละเสนนะครับ ก็มีมเหสี ชื่อ นางปวนะเลขานะครับ ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ได้ออกไปประพาสป่านะครับ ปรากฏว่า อสูรตนหนึ่งนะเห็นนะครับ เห็นนางปวนะเลขาเนี่ยสวยนะครับ ก็เลยปลอมตัวมา เป็น พระมหากษัตริย์นะที่ชื่อว่าอุคละเสนนี่ครับ คือปลอมตัวมา แล้วก็มาสมสู่นะครับกับนางปวนะเลขานี่ครับ โดยที่พระมหากษัตริย์ ก็ ไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าอสูรเขาปลอมตัวมานะครับ หลังจากนั้นพอกลับไปก็อีก10 เดือนถัดมานะครับ ก็นางปวนะเลขาก็ เพิ่งเป็นมเหสีของ พระเจ้าอุคละเสนเนี่ยก็ได้ กำเนิดนะครับ คือคลอดมาเป็น บุตรชายนะครับ เลยชื่อให้ตั้งชื่อว่ากังสะนะครับ ซึ่งแท้จริงแล้วนะครับ กังสะนี่ก็คือ เป็นบุตรของ อสูรนั่นเอง เพราะฉะนั้น บุตรของอสูรเนี่ย คลอดมาเนี่ย ก็จะมีนิสัยเหมือนอสูรคือนิสัยดุร้ายไม่เชื่อฟังพ่อแม่นะครับ เอาแต่ใจตัวเองนะครับ ก็คือเกะกะเล้ารานนะครับ ใน หมู่เพื่อนฝูงก็เกเรนะครับ จนกระทั่ง เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมานะครับ เติบใหญ่ขึ้นมา ก็จับพ่อแม่ตัวเองขังนะครับ และสถาปนาตนเองเป็นกษัตริย์แทน นะครับ แล้วก็ ร้อนถึงพระนารายณ์อีกนะครับทีนี้นะครับก็เป็นสาเหตุของพระนารายณ์ที่จะต้อง อวตารมาเพื่อปราบ อสูรหรือพญากังสะเนี่ยครับเพราะตอนนี้ บ้านเมืองนะครับก็เดือดร้อนไปทั่วจากพญากังสะเนี่ยครับ ก็พระนารายณ์ก็เลยเอาอวตารนะครับ มาเกิดเป็น ลูกของ เคย ก็เป็นเคยญาติของกษัตริย์นี่แหละครับ มาเกิดเป็นลูกของ นางเทวกินะครับ ซึ่งตอนแต่งงานเนี่ย ตอนแต่งงานของนางเทวกิเนี่ยก็ มีเสียงจากสวรรค์นะครับหรือจากไหนก็ไม่รู้มากระซิบอยู่ข้างหู พญากังสะเนี่ย ก็มาบอกว่า เนี่ยลูกที่เกิดจากนางเทวกิเนี่ย จะเป็นคนที่มาสังหารพญากังสะนะคือ จะมาสังหารตนนะครับ เมื่อพญากังสะได้ฟังดังนั้นนะครับ ก็คิดจะฆ่า นางเทวกิเสียเลยนะครับจะได้ตัดไฟแต่ต้นลมแต่ปรากฏว่าก็มีการ ต่อรองกันว่างั้นอย่าฆ่านางเทวกีเลยเอาเป็นว่า ถ้า คลอดลูกออกมาเมื่อไหร่นะครับ ก็จะไปมอบให้พญากังสะนะครับ หลังจากนั้นก็เมื่อมี ลูกที่คลอดออกมานะครับก็เอาไปมอบให้พญากังสะพญากังสะก็จะฆ่า ทุก ออกไปนะครับ ก็ฆ่าได้6 คนแล้วนะครับ ต่อไปลูก คนที่7เนี่ย ลูกคนที่7เนี่ยตอนนั้นก็ พระนารายณ์นะครับ ก็มา สับเปลี่ยนนะครับคือระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยก็เอาครรภ์เนี่ยไปฝากคนอื่นนะครับ ทำให้ครรภ์ของนางเทวกีนี่ก็ คือ คล้ายๆกับ สูบซีดแล้วก็หายไปนะครับพญากังสะก็นึกว่าครรภ์ แท้งก็คือตายในท้องนะครับก็ไม่สงสัยอะไรนะครับเพราะฉะนั้นบุตรคนที่7นี่ก็รอดไปนะครับต่อมาบุตรคนที่8เนี่ยครับ บุตรคนที่8เนี่ยก็คือ พระกฤษณะนี่แหละครับ พอคลอดออกมาปุ๊บเนี่ย ทีนี้ก็เลยเอาไป บุตรคนที่8ก็เลยเอาไปสับเปลี่ยน ให้กับ คนเลี้ยงโคนะครับคือเอาพระกฤษณะเนี่ยซึ่งเป็นบุตรคนที่8เนี่ยไปให้ คนเลี้ยงโคที่ชื่อนันทะนะครับ แล้วก็เอาบุตรคนอื่นมา แล้วก็มามอบให้พญากังสะแทนนะครับเพราะฉะนั้น พระกฤษณะนี่ก็จะถูกเลี้ยงโดยคนเลี้ยงโคนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวถัดไปที่ จะมีการแกะสลักต่างๆอยู่บนปราสาทเขาพนมรุ้งเนี่ย ก็จะ เกิดส่วนใหญ่ก็จะเกิดตอนที่ พระกฤษณะนะครับได้ อยู่กับพวกเลี้ยงโคนะครับหรือพวกโคบาลนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับเป็นมีตอนไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมภาพแกะสลักกันนะครับ ครับทีนี้เราก็มาดูภาพนะครับ ภาพนี้นะครับอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับอยู่ใกล้ๆประตู ทางเข้านะครับก่อนที่ จะเข้าสู่ปราสาทประธานเป็นทางเชื่อมนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ปราสาทประธาน ภาพนี้จะเห็นบุคคลต่อสู้กับสิงห์นะครับ ภาพนี้ก็คือ เป็นเหตุการณ์เขาเรียกว่า ภาพกฤษณะปราบ อสูรที่ชื่ออสูรวัตสะนะครับ ภาพนี้คือพระกฤษณะได้ต่อสู้กับสิงห์ สิงห์นี่ก็คือ อสูรวัตสะนะครับ โดย อสูรวัตสะเนี่ยได้แปลงกายมาเป็น ลูกวัวอยู่ในฝูงวัวเพื่อ หาโอกาสทำร้ายพระกฤษณะนะครับ ต่อมาพระกฤษณะได้ทราบนะครับจึงจับขาวัวที่ แปลง มานั้นนะครับ กวัดแกว่งไปมาแล้วก็โยนขึ้นต้นไม้นะครับจนลูกวัวตกลงมาตาย แล้วก็ กลับสู่ร่างอสูรเดิมนะครับ ภาพนี้ก็จะ บรรยายว่าพระกฤษณะ ได้ต่อสู้กับอสูรซึ่งอสูรนี่ก็ พญากังสะนะครับเป็นคนส่งมาเพื่อที่จะคอยฆ่าพระกฤษณะนะครับ สำหรับภาพนี้ก็ บรรยายได้ประการ นี้ครับ ครับภาพนี้ก็เป็นภาพอยู่บนทับหลังใกล้เคียงกับ ภาพอยู่ใกล้กับภาพพระกฤษณะปราบอสูร วัสสะนะครับ อยู่ใกล้กันครับภาพนี้ก็คือชื่อภาพพระกฤษณะประลองกำลังนะครับ จะเห็นว่าองค์กลางนะครับที่เป็นคนนะครับคือพระกฤษณะนะครับ ด้านซ้ายนะครับเป็นช้างนะครับ รูปนี้ก็คือ ช้างชื่อช้าง กุวันระยะปิถะนะครับซึ่งเป็นช้างที่ดุร้ายแล้วก็ พญากังสะได้ ปล่อยมาเพื่อจะฆ่าพระกฤษณะนะครับ ส่วนทางขวานะครับก็เป็นรูปสิงห์นะครับซึ่งสิงห์นี่ก็ หมายถึงอสูรวัสสะนั่นเองซึ่งได้เคย แปลงเป็น วัวเพื่อหาโอกาสทำลายพระกฤษณะนะครับ แต่ในสุดพระกฤษณะก็สามารถที่จะฆ่าได้ สัตว์ทั้งสองตัวนะครับ ก็สามารถที่จะฆ่าได้นะครับภาพนี้ก็ได้ อธิบายว่า พระกฤษณะได้สามารถที่จะใช้กำลัง ฆ่าสัตว์ได้ทั้งสองตัวซึ่งเป็นอสูร ซึ่งเป็นพญากังสะนะครับที่ปล่อยสัตว์มา เพื่อที่จะฆ่าพระกฤษณะนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะฆ่าได้นะครับ ต่อไปก็มาดูอีกภาพหนึ่งนะครับ เป็นภาพที่ชื่อว่าพระกฤษณะยกเขาโควัฒนะนะครับ ภาพนี้จะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับอยู่ตรง ปราสาทหน้าบันของปราสาท ประธานนะครับทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ภาพนี้นะครับ จะมี สามารถอธิบายได้ว่านะครับ ตอน พระกฤษณะนะครับตอนที่พระกฤษณะอยู่กับคนเลี้ยงโคครับ พระกฤษณะก็ ปกติเขาเลี้ยงโคเขาจะ นับถือพระอินทร์นะครับ พระกฤษณะบอกกับ นันทะนะครับผู้เลี้ยงซึ่งเป็น ที่เลี้ยงดู พระกฤษณะอยู่นะครับก็บอกว่า ต่อไปเนี่ย ไม่ต้องไปกราบไหว้พระอินทร์แล้วนะครับ ให้กราบไหว้หรือบูชาภูเขา ซึ่งภูเขาที่เห็นก็คือชื่อว่าภูเขาโควัฒนะแทนนะครับเพราะภูเขาเนี่ยครับ ได้ให้ทั้งเป็นถิ่นที่อยู่ของเรานะครับให้ทั้งร่มเงาให้ทั้งหญ้าน้ำแก่ปศุสัตว์แก่ปศุสัตว์ คือวัวต่างๆที่เราเลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้น เราควรจะที่มาบูชา ภูเขาโควัฒนะแทนนะครับ จะไม่บูชาพระอินทร์แล้วนะครับ พระอินทร์ได้ยินครับก็ทรงโกรธกริ้วนะครับ จึง นะครับใช้อิทธิฤทธิ์นะครับบันดาลให้ฝนตก นะครับกะว่าจะให้ น้ำท่วมนะครับเพื่อที่ให้พวกโคบาล และปศุสัตว์ทั้งหลายนะครับ ให้จมน้ำตายให้หมดนะครับ พระกฤษณะนะครับ จึงมาช่วยนะครับพวกนะครับ จึงใช้ ปลายนิ้วนะครับ ยกเขา โควัฒนะนะครับ ด้วยแขนข้างเดียวและใช้ปลายนิ้วด้วยนะครับ และยกภูเขาทั้งภูเขานะครับยกป้องกันฝนป้องกันพายุป้องกันอันตรายต่างๆเพื่อไม่ให้ฝนตกลงมาและน้ำจะได้ท่วมที่อยู่ของ พวกโคบาลหรือพวกเลี้ยงโคต่างๆซึ่งเป็นพวกของพระกฤษณะนะครับพระกฤษณะก็ยกภูเขาบังไว้นะครับ พระอินทร์ก็ ตอนแรกก็ไม่ยอมนะครับก็บันดาลให้ฝนตกนะครับ ทั้ง7 วัน 7 คืนนะครับ ก็พระกฤษณะก็ยกสามารถที่จะยกภูเขาป้องกัน ฝนเอาไว้นะไม่ให้ตกลงมาสู่ สู่พื้นแผ่นดินนะครับ จนพระอินทร์ยอมแพ้นะครับ ซึ่งพระกฤษณะสามารถยกด้วยแขนข้างเดียวนะครับยกภูเขา ทั้งลูกนะครับด้วยปลายนิ้วและแขนข้างเดียว ถึง7วัน7คืนจนพระอินทร์ยอมแพ้นะครับ ซึ่งภาพนี้นะครับก็เป็นภาพ ที่ สลักกันไว้หลายๆปราสาทนะครับหลายๆยุคทีเดียวนะครับ ยุคตรงนี้นะครับคือที่ปราสาทประธานของเขาพนมรุ้งเนี่ย เป็นภาพที่สร้างขึ้นนะครับก็อย่างที่เคยกล่าวไว้เบื้องต้นคือตอนพุทธศตวรรษที่17นะครับ ที่สร้างปราสาทประธานแห่งนี้นะครับ ทีนี้จะมีภาพนี้อีกภาพหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพของพระกฤษณะ นะครับ ที่ยก ภูเขาโควัฒนะนะครับภาพนี้ จะเกิดก่อนนะครับเพราะว่าอยู่ตรงปางน้อยนะครับ ปางน้อยนี่จะสร้างเมื่อพุทธศตวรรษที่16นะครับก็จะสร้างก่อนปราสาทประธานของเขาพนมรุ้งนะครับ ก็ยังปรากฏนะครับ ตอนพระกฤษณะ ยก ภูเขาโควัฒนะเพื่อปกป้อง คนเลี้ยงวัวซึ่งเป็น เพื่อนๆของพระกฤษณะนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับตอนที่ พระกฤษณะยก ภูเขาโควัฒนะนี่ก็จะมีอยู่หลายปราสาทนะครับถือเป็นการแสดงพละกำลัง อัน ที่ แข็งแรงผิดธรรมชาตินะครับ ของ พระกฤษณะนะครับซึ่งเป็นตอนที่สำคัญ ตอนหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายๆปราสาทนะครับ ที่จะแกะสลักเรื่องราวของ พระกฤษณะ ตอนนี้เอาไว้นะครับ ตอนนี้เรามาดู ภาพ อีกภาพหนึ่งทางด้าน ทิศเหนือนะครับตรงหน้าบันชั้นที่2ของ มณฑปนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่ วิหารของปราสาทประธานนะครับ ภาพนี้นะครับ จะเป็นภาพที่ชื่อว่าพระกฤษณะปราบนาคกาลิยะนะครับ คือ เรื่องมันมีอยู่ว่ากับนาคกาลิยะเนี่ยซึ่งเป็นนาค พันเสียนนะครับหรือพันหัวครับมีหัวมากมายนะครับเป็นนาคที่ดุร้ายนะครับ ได้คายพิษลงในแม่น้ำนะครับชื่อแม่น้ำ ยมนานะครับ ซึ่งทำให้ฝูงวัวนะครับของเพื่อนๆของ พระกฤษณะนะครับ ที่เลี้ยงวัวนะครับ วัวก็ได้ไปดื่มน้ำ ในแม่น้ำนี้คือปกติก็ดื่ม น้ำทุกวันนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ย นาคกริยะได้ พ่นพิษ นะครับ ลงในแม่น้ำทำให้ วัวล้มตายลงเป็นจำนวนมากนะครับ ภาพนี้นะครับ จึงเป็นการต่อสู้นะครับของพระกฤษณะกับ นาคกริยะนะครับซึ่ง เราก็จะได้เห็นว่า นะครับเป็นภาพที่นาคนะครับ มีอยู่หลายๆหัวนะครับทางด้านล่างครับทางซ้ายและทางขวานะครับ แล้วตรงกลางก็คือ พระกฤษณะนะครับซึ่ง ได้ ไป เสด็จไปปราบ นะครับตัวหลังก็คือฆ่านาค กริยะได้นะครับ เพราะฉะนั้นภาพนี้นะครับจึงแกะสลัก เป็นภาพของ พระกฤษณะนะครับซึ่งสามารถปราบนาคกาลิยะนะครับ ได้นะครับ ครับต่อไปก็มาดูภาพที่ทับหลัง ทางด้านทิศตะวันตกก่อน ตรงเข้าสู่ห้องศิวลึงนะครับแต่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ภาพนี้นะครับจะเป็นภาพชื่อว่าพระกฤษณะ สังหารนะครับ พญากังสะนะครับ ภาพนี้ก็จะ เห็นนะครับว่าพระกฤษณะนะครับ ได้เข้ามา ในเมืองนะครับ แล้วก็ ตอนในเมืองนี้กำลัง จัด งาน ซึ่งเป็นสนามประลองกำลังกันนะครับ เมื่อพระกฤษณะเข้ามาได้นะครับ หลังจากนั้นก็ได้บุกไป ขึ้นไปจับพญากงนะครับ ในภาพก็จะ แสดงตอนที่พระกฤษณะได้ ฉีกร่างพญากงออกเป็นสองซีกนะครับ ท่ามกลางเหล่าอมาตย์หรือทหารต่างๆนะครับ เมื่อสังหาร พญากังสะเนี่ย ตายแล้วนะครับก็ มอบอำนาจให้กษัตริย์องค์เดิมคือ กษัตริย์อุคลเสนนะครับ ซึ่งเป็น ก็คือง่ายๆก็เป็น พ่อของพระองค์นั่นแหละนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์องค์เดิม สืบราชบัลลังก์ต่อนะครับ ก็เป็นอันว่า พระ นารายณ์ได้ อวตารมาเป็น พระกฤษณะแล้วก็มาปราบพญากังสะหรือบางตำราก็เรียกว่าพญากงนะครับก็มีชื่ออยู่ หลายชื่อนะครับ ก็สามารถปราบได้นะครับก็ทำให้ โลกกลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ปางกฤษณาวตารนะครับก็ สำหรับบนเขาพนมรุ้งก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ
ก็ในเรื่องที่สองก็พระนารายณ์ปราบพญาอังสะ หรือพระยากงนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยติดตาม ในเส้นทางโบราณด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ